สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้กลับมาพบกับสาวภูไทพาเพลินอีกนะคะก็คือมื้อนี้นะคะไอ จะมาเอ็ดเมนูแกงกระปูเสื้อผักนะคะเพอเมื่อเช้านี้ไปบ้านโนนสะอาดนะคะ ไปเฮิรนปลาเพิ่นเฮอพักมากเลยคิดเดียวโอ้ สิบเอ็ดเคิงก็เลยลงไปขุดกระปูนะคะค่ะมาเบิ่งค่ะวัตถุดิบนะคะ นี่ค่ะ กระปูนะคะนี่ ไปขุดว่างประมาณมีมีพ่อสิบนาทีค่ะจะพอจังเลยเอ้าไปแล้วเออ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  แม่แม่ นี่ค่ะ นี่กระพักที่ปลาเฮอนะคะนี่อันนี้ แจ่วตำแล้ว อันนี้น้ำเบอร์ยานะคะนี่ค่ะมาเบิ่งคือค่ะ น้ำเบอร์ยาเซอร์กับอัน ข้าวเบอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะตำคันเรียบร้อย สูตรลับสูตรเด็ดค่ะ สูตรลับสูตรเด็ดของสาวภูไทนะคะ ยืมโคตรเพื่อนมาแต่ซื้อแต่ฝาแดงนี้เนี่ยทุกคนคงรู้นะคะ ว่าเป็นยี่ห้อเพลิแต่ว่าอันนี้เป็นปลาแดะแม้ต้มมื้อเช้านี้ค่ะ เพิ่นปรุงมื้อเช้านี้ก็เลย เพิ่นได้สูตรมาเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งแต่ YouTube เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็เลยเอามาเอสนะคะก็ลองซิมเบิ่งค่ะแล้วก็มื้อนี้เดี๋ยวจะตำมะฮุ่งพร้อมนะคะ นี่ค่ะ ตำมะฮุ่งเสื้อมะเกาะนะคะค่ะ อ่าเดี๋ยวเบิ่งนะคะ โอ้ย หม้อน้ำพุนเพิ่นว่าต้มหน่อไม้ไว้อยู่แม่กะเพิ่นจะแกงหน่อไม้เสื้อมาโบกเพิ่นว่ามื้อแลง ค่ะ เราก็เทน้ำเบอร์ยาลงไปโลดนะคะ อ่า เออ เทน้ำเบอร์ยาไป เดี๋ยวสาวผู้ไทยแหละจะเป็นซื้อซองนะคะ แต่ว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าฮะล่ะเดี๋ยวจะเป็นเป็น จักละซื้อว่านั่นเลย ค่ะ เดี๋ยวถ้าจักน้อยนะคะ เดี๋ยวเฮอมอหอนซะก่อนนะคะ ค่ะพริกที่สาวผู้ไทยตำไว้นะคะก็เอาลงค่ะ น้ำเดือดคักๆนะคะ นี่ก็ เอาปูลงมานี่ ปูลงนี่ค่ะใส่ไปหลายตัวแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอากระปูลงไปเลย ก็คนนะคะ นี่ค่ะปู แต่อย่าคนอันแบบอันนั้นได้จะขึ้นข้าวได้กระปูกะ นี่ แต่ว่าไม่ข้าวดอก เบื้องน้ำเบือยาค่ะพี่น้อง ที่จริงมื้อนี้สาวผู้ไทยว่าเราไปเอาบอนอยู่ตะหน้า อยู่ตะหน้ามองมาอ้อมนะคะแต่ว่าบังเอิญ มีได้ผู้อ้อหน้า มีได้ผู้พาไปมันหน้ามันอยู่ลุกผู้นะคะไปผู้เดียวกับปิตยานก็เลย มีไปดีกว่าก็เลยพอดีไปเฮิรนป้า อยู่บ้านโนนสะอาดเอาไฟไปเฮือเพิ่นย้อมนะคะเพิ่นอันแม้ต่ำมีลายขอนะคะ เพิ่นก็เลยเอาไฟไปเฮือเพิ่นย้อมก็เลยป้าว่าเอาพักมากินแน่ ก็เลยเอาพักมาก็เลยอู้แกงเสื้อกระปูดีกว่าค่ะค่ะวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เสิร์ฟปลาแดะนะคะ เบิ้งค่ะปลาแดะแม่ตรงมือสาวนี่ค่ะ ค่ะกะเอานะคะซื้อสำเร็จอ่ะ อ่า อันนี้ เอาพักตามลงไปเลย โอ้เฮไปละ นี่ค่ะ เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นอุตุอยู่ ค่ะ ระหว่างท่าพักซุกนี่กับสาวผู้ไทยเราไปตำมะฮุ่งนะคะบัดนี้ ตำมะฮุ่งกินเทงเด้อ เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ เก็บไปอันนี้ก่อน ค่ะ ระหว่างนี้ก็ตำมะฮุ่งท่าซะก่อน น่าจะพอดี น้ำตาลนะคะอยู่ในผงชูรสด้วยนี่พี่น้องเลย ใส่จังน้อยพอได้เพิ่มคิดมันแหละ โอ้ย ว่าละได้กินอ้อมบอนคักๆแล้วมื้อนี้ผมได้ผู้พาไป อ้อมบอนเสื้อหนังแซ่บด้วยค่ะ หนังงูหนังควายเสื้อหมูก็แซ่บอ้อมบอน เพราะว่านี่ค่ะมาเกาะ มาเกาะค่ะเขามาเฮอหลายจะได้ หมอกำลังฟดไปนะคะก็พักมันยุบซะก่อน มาคิดมาคิดห้าว มีอะไรไปเลยค่ะ ปีใหม่เพื่อนไปกินทางเลยเด้ค่ะพี่น้องเลยเคอเคอมือละได้เคอมือเฮาเคอมือเฮาล่ะ ค่ะ นี่ค่ะเสิร์ฟมะเกาะลงไปเลยค่ะ มะเกาะแทนนั้นโอ้โอ้ตายตายตาย แทนส้มอัน มันมะเขือเคือไม่ได้นะคะไป ร้านค้าเพิ่นปิด ก็เสิร์ฟมะเกาะแทนกระดิ่งไปโทษที นี่ค่ะ สูตรเด็ดนะคะจาก คุณแม่นะคะ เอ็ดน้ำปลาแดกไว้ให้ลูกเพื่อนว่าอันจะกินไรปลาแดกดีหน่อยกินปลาแดกซุปเพื่อนก็เลยต้มแล้วก็ปรุง นี่ นี่นะคะเบิ่งหม้อก่อนค่ะ อ่า ผักเริ่มยุบแล้วค่ะ สาวผู้ไทยนะมักกินอันนั้นเด้ อัน มักกินอัน ผักเปื่อยๆเนี่ยจักหน่อย นี่ค่ะยุบละยุบละ อ่าไว้นี่ซะก่อน ตำบักหุ่งเด้อบัดนี้ แม่เพิ่นว่าฟ้าวเอ็ดแน่เพิ่นจะไปสืบหูนะคะ เพิ่นจะไปสืบอันนี้นะคะอัน ท่อสิ้นมีลายขอนี่นะคะก็ไปเพื่อเขาย้อมเพื่อยุมโนสะอาดนะคะเพราะว่า เพิ่นทางพุ้นเพิ่นได้สีขามนะคะ มีต้องเสิร์ฟเพลอหลายค่ะ กินซ้ำนี่ก็แซ่บละ แม่มซีมันแม่ ฮะอย่าเยอะละ ซิมมาเลย ประเดี๋ยวผู้เจ้าต้มนะมาซิมมาดูค่ะ
แซ่บละ
เป็นการันตีนะคะว่าประเดี๋ยวเป็นแซ่บนะคะ อืมแซ่บเพิ่มพี่น้อง เพิ่นต้มมื้อสามเนี่ยเพิ่นไม่ได้เสิร์ฟผงชูรสนะคะเพิ่นเสิร์ฟทอน้ำตาลปี๊บกับอ่ำ เลยนะ เลยนะแม่ กับกะปิเพิ่นว่า อืม เมนูที่เสร็จไปแล้ว
นี่ครับตำบักหุ่งครับ ครับเอาเว้นไปเบิ่งสาวผู้ไทยตอนกินนะครับเนาะ
มากินข้าวน้ำเดียวนะคะ ค่ะ เจ้าของห้องแนวแนวเก่านะคะสาวผู้ไทยเสาร์อาทิตย์จะกินข้าวสายในนี้นะคะ
อันนี้ก็แกงปูนานะครับเสื้อพักแล้วแล้วนะครับ
อืมแกงปูนา ตำหุ่งกับ
ตำบักหุ่งครับ
เสื้อมะเกาะ อืมนะ อืมเบิ่งอายมันค่ะฮ้อนทั้งฮ้อนมันน่ะ แม่อิ่มแล้วค่ะเอิบเลยอยู่ทางหลังพู้น <laughs> นะคะ นี่ กระปูนู่นหนองซาสาวผู้ไทยนะมัน มันก็พอได้กินค่ะ อืม ลงไปคุดกับแป๊บเดียวก็ได้ละ คันคืดเยอะแต่ว่าวังซิบวังซาวโตนี่ค่ะ อืม หรือว่า จะโซ่แม่ลงไปซ่อนแยงมึงอยู่ว่ามันได้หรือคือเห็น อันนั้นอยู่ค่ะบอนอยู่ ให้เธอได้ออกปลาซิวนะคะ มันกระปูตัวใหญ่ อืม นะคะ นี่แกงพัก แกงพักเสื้อกระปูยามนี่นะแซ่บค่ะ นี่นะคะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย เกอะเกอะ กินตำมะฮุ่งท่าซะ มะฮุ่งมะฮุ่งอ่อนๆมะฮุ่งปูเองนะคะหลังเฮิน สาวผู้ไทยปูเอง อยู่หลังเฮินนี่ ต้นได้ต้นหนึ่งค่ะ อืม เบิ่งนะคะกระปูค่ะเออ มันหอม นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
ตู้ก็มากินน้ำแน่เด้อ แซ่บจะได้
หามากินน้ำเดียวกระปูมันมัน แรกแรกยังคือจะว่าเอ๊ะจะแกงคือจะ ป่นนอป่นกับผักแล้วก็ได้ผักกระเดาอยู่สามสี่ยอด ป่นกับปูกับผักกระเดาแซ่บเลยครับแล้วก็อีกอย่างนึงอ้อมบอนกับผักกระเดาแซ่บ เสียดายค่ะไม่มีได้ไป หน้ามอง หน้าหน้าสาวผู้ไทยก็ได้อยู่อยู่ทางพุ้น มีไปหน้ามองไปเอาไอ้ผักมาอ้อม บอนมาอ้อมซื้อหนังหูแซ่บนะคะ แซ่บกว่าพี่น้อง กินร้อนๆ แซ่บ เดี๋ยวแล้วค่ะ <coughs> ค่ะ สาวผู้ไทยกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปสาวผู้ไทยเนี่ยด้วยค่ะแล้วก็ อืมสาวผู้ไทยเวลาเป็นซื้อซองนะคะ เพราะว่าซื้อสาวผู้ไทยพาเพลินนี้มันมันซ้ำเดียวหลายเพราะว่าไอ พี่น้องบางคนก็ว่าคือโกนเข้าไปแล้วคือมีเห็นโตสาวผู้ไทยผู้เลอเพิ่นว่าค่ะก็เลยว่าจะเป็นซื้อซองกับคอมเมนต์มาในเรื่องค่ะว่าจะใช้ซื้อว่าเพลินนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะขอบคุณค่ะ